<coughs> อินโทรมา เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะผมซึ่ง add-on ที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ นี่นะครับผม add-on แปลงร่างหรือว่ากลายร่างนั่นเองนะผมก็จะนี่นะผมก็จะเป็นนาฬิกานะผมแล้วก็ลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้ ก็ใส่มาด้วย ก็ลูกแก้วนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาลองกัน มันเป็นลูกแก้วตามืดนะบ่ใช่ตาบอดนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็เข้ามาส่วนในนาฬิกาเป็นร่างเลยนะผมก็ให้เรากดค้างนะผมทีแรกพอเรากดค้างนะผมมันก็จะบอกว่าให้ไปฆ่าม็อบต่างๆนะผมเพื่อให้เราแปลงร่างเป็นม็อบนั้นๆนะผม ก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยผมก็จะฆ่าม็อบให้ดูนะครับผมสัก สักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะฆ่าไป เรื่อยๆนะ นี่นะผม ต้องฆ่าจนตายนะผมนี่แบบนี้แล้วก็กดนาฬิกา มันก็จะขึ้นเต่านะผมที่เราฆ่าไปนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ดูภาพรวมนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมก็แฝงตัวไปในกลุ่มเต่านะท่านผู้ชม <laughs> นะครับผม ก็วิธีกลับร่างนะผมให้ท่านผู้ชมกดที่นาฬิกาแล้วก็กดค้างอีกทีแล้วก็กดตัวเรานะผมแฮนด์แมนนั่นเองนี่นะผมมันก็จะกลับร่างมานะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ขอลองหมูแล้วกันกับหัว ฆ่ามัน แล้วก็หัวนะ นี่นะครับผม นี่ก็ขอ หัวก่อนละกันนี่ผมมีมือหัวด้วยนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับผม ผมคือหัวนะครับ <laughs> ก็มาลองหมูกันเลย นี่ท่านผู้ชมเป็นหมูแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้เชี่ยหมู <laughs> อะไรของกูวะ ส่วนนาฬิกาก็จะมีวิธีคราฟด้วยนะผมก็ อยู่ใต้ เครดิต ก็อยู่ในลิงก์เครดิตผู้สร้างนั่นเองนะท่านผู้ชมก็ ถ้าเอาชีวิตรอดก็สามารถ คราฟได้ด้วยนะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบ add-on นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา add-on เจ๋งๆมาฝากนะผมก็สำหรับนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผม bye เฮ้ย ไก่กระตากกระตากว่ะ